ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพศเกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ
วันนี้คุณหนึ่งจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารทั้งที่มีอายุมากกว่าและอายุน้อยกว่ารวมไปถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยเพียงแต่ว่าวันนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภได้เช่นเดียวกันเคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำเช่นเดียวกันใส่แหวนนิ้วนางใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารซึ่งจะนำปัญหามาให้กับคุณสองทำให้คุณสองนั้นเครียดหงุดหงิดรวมไปถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยขอให้คุณสองระมัดระวังนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักก็จะราบรื่นด้วยและผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเขาจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยล่ะครับ วันนี้คุณสี่จะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักหรือความรักไม่ลงตัวและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณสี่นั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้มีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วก้อยช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณห้ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสจะได้ซื้อในวันนี้มีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้รวมไปถึงบริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณห้านั้นสบายอกสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินในวันนี้ทำให้มีเสียงหัวเราะและมีความสุขครับหากคุณห้าปล่อยวางทุกอย่างได้หรือเรื่องที่กังวลลงได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณหกมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นรวมไปถึงบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณหกทำให้คุณหกนั้นหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้กับนิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณเจ็ดจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายแต่จะมีเสียงหัวเราะทำให้คุณเจ็ดนั้นสบายอกสบายใจในเรื่องของการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณเจ็ดรับผิดชอบก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณแปดจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับซึ่งจะนำปัญหามาให้กับคุณแปดทำให้คุณแปดนั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งและจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณแปดรับผิดชอบอีกด้วยขอให้คุณแปดระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับความรักหรือคนรักไม่ลงตัวนั่นเองนะครับขอให้ระมัดระวังเรื่องความรักด้วยเช่นกันครับเคล็ดลับครับคุณแปดใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลาง นำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินหรือขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์จะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าแล้วก็จะทำให้คุณศูนย์นั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีขาวเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้กับนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ